ต้องมาร่วมกับเราข้อดีคือจุดแข็งของเราในจีนคืออะไรบ้างฮะ
อ่าจุดแข็งจุดแข็งนะเดี๋ยวผมจะเล่า
อ่า เรามี partner ยังไงดีๆยังไงแนะนำหน่อยครับ
อ่า จะเล่าจุดแข็งให้ทุกคนฟังนะครับคือตอนนี้โอกาสจังหวะ การที่เราจะร่วมค้ากับจีนเนี่ยตอนนี้จีนถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ยจีนมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับตลอดสองปีที่ผ่านมาในยุคโควิดเนี่ยจีนมีเศรษฐีเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับอ่าถ้าดูจากสถิติโลกแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
เศรษฐีเบอร์หนึ่ง ก็คือจำนวนประชากรที่มีเศรษฐีมากที่สุดก็คือประเทศจีน นะอ่า
ครับ ถูกต้อง
สอง จีนเนี่ยเขาสนใจมาลงทุนในประเทศไทยเพราะว่าไทยเนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
ครับ
อืม แล้วอสังหาริมทรัพย์ในไทยตอนนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นช่วงโควิดราคามันก็จะ ถูกลงมา
อืม
อ่าแล้วก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนชาวจีนเนี่ยจะ เลือกดู
ครับ
หลักทรัพย์โปรเจกต์ไหนโครงการไหนน่าสนใจนะครับนี่คือจังหวะโอกาส ที่เราเองในฐานะ นักลงทุนไทย คนที่มี connection กับ แล้วก็มีลู่ทางที่จะต่อยอดธุรกิจกับจีน
ที่ อ่า
อ่าเราก็จะอาศัยช่องทางนี้ต่อยอดธุรกิจร่วมกันกับจีน
อ่า
นะ
ยินดีครับก็ตอนนี้นะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งของ Thai Angel นะฮะก็ติดตามได้ของ Thai Angel Investor ถาวรนะฮะ ก็จุดแข็งก็คือที่เล่าให้ฟังนะฮะคือบริษัท Thai Angel เนี่ยจะเป็น partner กับประเทศจีน ซึ่งเราไม่ต้องนับหนึ่ง คือประเทศ ประเภทแบบเออเราต้องไปนับหนึ่งก่อนไม่ใช่ครับหานักธุรกิจยังไงเพราะนั้นคือ Thai Angel เขา track ไว้หมดแล้ว ในส่วนของการร่วมธุรกิจก็ต้องมาว่ากันเป็นงานๆไปอย่างเช่นเรื่องอสังหาเรื่องพลังงานเรื่องอาหารเรื่อง อะไรต่างๆที่อยู่ประเทศจีนนี่ฮะก็ Thai Angel ก็มีกลุ่มฮะเป็นกลุ่มนะฮะส่วนความ success นี่ก็ต้องร่วมกัน นะครับผมว่าเป้าหมายอยู่ที่จีนเนี่ยจะ success ยังไง ก็ต้องมา training กันมาประชุมกัน ในกลุ่มของเรานะฮะ หรือถ้าอยากสำเร็จก็มาร่วมกันยินดีฮะ ทีนี้ อยากฝาก Thai Angel ว่าแนะนำหน่อยครับจะให้ เอฟ ซี ทำไงบ้าง เริ่มต้นยังไงครับ สำหรับคนไม่รู้เลยนะ
ก็ เอฟ ซี สำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะครับ ผมจะสอนแบบจับมือทำนะสอนแบบจับมือทำก็คือหนึ่งนะครับ คุณมาแต่ตัวนะครับ ผมบอกว่าอ้าวเริ่มแรก
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้
อ่าสอนแบบจับมือทำคุณ
อ่าหนึ่งเลย
คุณมาแต่ตัวกับเครื่องมือสื่อสารนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือ การที่คุณจะติดต่อลูกค้าชาวจีนได้นะครับคุณต้องมีโปรแกรมที่เรียกว่า WeChat ก่อนอันนี้อันดับแรกเลยนะ WeChat เนี่ยใช้ติดต่อพูดคุยกับลูกค้า เพื่อนคนจีนชาวจีนนะครับ นี่คือต้องใช้ WeChat ก่อนเบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็คือลู่ทาง หลังจากที่เรามี WeChat ที่จะติดต่อกับจีนแล้ว เราจะหาช่องทางไหนเพื่อรู้จักเขาได้อ่าอันนี้คือวิธีที่สองลู่ทางที่เราจะหาเจาะลูกค้าได้ก็คือ Connection เรารู้จักใครบ้าง
ครับ
ในจีนอ่า
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณไม่รู้จักใครไม่เป็นไร เรามี Connection เรามีพรรคพวกที่พอที่จะช่วยเหลือได้ตรงนี้นะครับ
ครับ อืมโอเค
นะนี่คือ การ step by step โดยการมาค้าขายร่วมกับเรานะครับ
อันนี้จุดแข็งของเราคือเรามีโครงการร่วมมือกับประเทศจีนอยู่แล้ว
ใช่
อ่ามันไม่ต้องไปนับหนึ่ง
เรามี อ่าเรามีโครงการที่เราทำด้วยกันอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าตอนนี้เราต้องการขยาย
อ่า
อ่าเราต้องการขยาย
part ธุรกิจ
part ธุรกิจส่วนที่เป็นอสังหาด้วย เพราะว่า
ครับ
part แรกที่เราทำก็คือโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้า
ที่ไหนฮะ
โซลาร์ฟาร์มเนี่ยเราทำที่ลาวนะครับสปปลาวเนี่ยเป็น Asian Battery นะครับเราก็ร่วมทุนจีนไปพัฒนาเขื่อนไฟฟ้าโรงไฟฟ้า
อ่า hydropower
อ่าทั้ง hydro ทั้งโซล่าทั้ง wind power ที่เราจะขยายร่วมกัน
ครับ
อ่าและหลังจากนั้นเนี่ย ที่ไทยเองเราก็จะดึงนักลงทุนชาวจีนเนี่ยเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์
ก็คือเฉพาะในกลุ่มเรานะฮะต้องย้ำว่าเป็นกลุ่มของเราไทยแองเจิลเท่านั้นฮะ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราไปกลุ่มอื่นเขาก็ไม่แน่เขาจะซื้อของเราหรือเปล่าบางคน
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
บางคนก็ไปดึงจีนจีนที่เป็นโบรกเกอร์เข้ามาแต่ของเราเป็นกลุ่มนักธุรกิจเราสามารถที่จะดึงในส่วนของเขาอะ
อ่าไม่แน่ใจเพราะว่า
สมมติเพื่อนเขาใน A ใน B ใน C ใน A ซื้อใน B ใน C ก็ต้องตามมาด้วยเพราะนั้นคือยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับว่า
อืม
คือเราต้องนำเสนอร่วมกันเป็นกลุ่มนะฮะ ก็เวลาไปเที่ยวไปทำอีเวนต์ต่างๆ ก็ เอฟ ซี ก็น่าจะ เข้ามาทำ Academy กันสักรอบนึงก่อนจะเดินทางคัดสรรกันแหละ
ก็ต่อไปก็คง มันไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องงานกันเท่าไหร่นะก็คงมีแต่เรื่องกินเที่ยวกันซะมากกว่า
อืม